กับสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว Cabal InfiniteCombo ทุกท่านเลยนะครับคลิปวิดีโอนี้พบกับผมช่อง Phanuwat Channel นะครับคลิปวิดีโอนี้เราจะมาสอนและก็แนะนำนะครับว่า 1 วันตัวละครผมทำอะไรบ้างนะครับวิธีที่ผมทำเนี่ยจะได้ผลกำไรเนี่ยเป็น gem หักภาษีแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 20,000 บวกๆนะครับแต่ถ้ามีของใหญ่มาด้วยเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นไปนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มจากของที่ได้มาก่อนแล้วก็ขายออกไปแล้วนะครับเพราะว่าผมจะทำคลิปเป็นแนวแบบให้มันขายออกก่อนเพราะว่าถ้ามันยังขายไม่ออกเนี่ยผมก็สามารถปรุงแต่งราคาได้นะครับแต่ว่าผมจะทำแบบนี้เพื่อให้มันเห็นภาพชัดว่า มันทำได้จริงขายออกจริงนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยมาเริ่มก่อนนะครับว่าผมได้อะไรมาบ้างในการขายนะครับผมได้เป็นของคราฟยาเกตนะครับตัวนี้เลยมา52 อันนะครับแล้วก็ รับแล้วเนี่ยจะได้ 1,040 gem นะครับหักภาษีแล้วแล้วก็เบอร์รี่นะครับ15 อันเอ้ย32 อันนะครับ ขายออกทั้งหมดเนี่ยหักภาษีแล้วจะอยู่ที่448 gem นะครับ ต่อไปจะเป็น ruby นะครับ ruby เนี่ยอันละ119 gem นะครับ ผมได้มาทั้งหมดเนี่ย31 อันนะครับขายหักภาษีแล้วเนี่ยจะได้อยู่ที่ 3,348 gem นะครับแล้วก็ที่ craft ไปดัน85นะครับได้มา30 อันขายออกไปแล้วหักภาษีเหลือ 3,000 gem นะครับต่อไปจะเป็นที่ craft ใบดันลูน่ากับ145นะครับอันละ28 gem นะครับขายออกทั้งหมด33 อันนะครับได้ gem ที่หักภาษีแล้วเนี่ยอยู่ที่858 gem นะครับต่อไปจะเป็นของที่แพงที่สุดก็คือ Illusion นะครับตัวนี้เลยผมขายออกอันละ199 gem นะครับได้มา35 อันนะครับนี่เลยหักภาษีแล้วก็อยู่ที่ 6,300 gem ต่อไปจะเป็นหินนะครับหินขาวประมาณนี้เลยนะครับ44 ก้อนขายออกหักภาษีแล้ว 4,000 gem นะครับหินแดงนะครับ17 ก้อนนะครับหักภาษีแล้ว ได้ 1,445 gem นะครับแล้วก็จะเป็นฟอสคอไฮเล็กๆน้อยๆนะครับ10 ก้อนก้อนละ8 gem หักภาษีเหลือ70นะครับฟอสคอไฮเอ็ดนะครับ31 ก้อนแล้วก็ ขายออกแล้วหักภาษีนะครับได้อยู่ที่ 3,110 gem นะครับ <coughs> แล้วก็จะเป็น rune คี damage นะครับ1อันนะครับขายออกแล้ว ต่อไปจะไปเข้าเรื่องแล้วว่าเราได้วันละ 21,000 gem หรือว่า 20,000 gem บวกๆได้ยังไงก่อนอื่นเลยผมขอแนะนำการ bot map นะครับผมเนี่ยไม่ว่าจะก่อนนอนหรือว่า อยู่จอไม่อยู่จอเนี่ยผมจะเริ่มด้วยการ bot map ตัวนี้เลยนะครับจะเป็น map Lakeside นะครับซึ่ง Lakeside เนี่ยทำไมผมถึงเลือกเป็น map Lakeside นะครับต้องบอกคนดูว่า Lakeside เนี่ยมอนมันบางนะครับเนี่ยแค่เรายิงเนี่ยมอนมันก็จะตายแล้วเห็นไหมเอ่ยนะครับทำให้เราเนี่ยปิดมอนไวฆ่ามอนไวแล้วก็จะมีโอกาสได้ ALZ บวกกับ ของครับต่างๆนะครับ ส่วนจุดที่ผมจะมาแนะนำในการ bot เนี่ยก็จะมีเป็นจุดแรกคือจุดนี้นะครับตรงนี้เลยที่คนเยอะๆตรงนี้นะตรงเนี้ยมันจะ drop เป็นของขยะที่ผมขายออกหมดเลยนะครับเนี่ยไอ้พวกเนี้ยคือ drop หมดเลยแต่ว่าจุดเนี้ยจะ drop เป็นใบดัน120นะครับใบดัน120เนี่ยก็คือใบดันที่ drop ของ Lycan นั่นเองนะครับซึ่งผมเนี่ย แนะนำสำหรับตัวเด็กคือตรงนี้ แล้วก็จุดตรงนี้นะครับ นี่เลย นี่เลยที่คนเยอะๆเนาะแต่ว่าใครที่ดูแล้วจะทำตามก็ลองไปหาจุดที่มันว่างๆนะครับ แล้วก็จุดนี้นะครับที่ยัง drop ใบดัน 120 อยู่ก็คือแถวๆตรงนี้เลยที่เป็น monster ตระกูล orc นะครับนี่เลยจะ drop เป็นใบดัน 120 นะครับแล้วก็เป็นของขยะที่ผมได้มาขาย ส่วนจุดที่ผมจะ bot เป็นประจำเลยก็คือจุดนี้นะครับ ตรงนี้เลยใต้ต้นโอ๊กนะครับ ตรงนี้จุดเนี้ยมอนมันจะเกิดไวมากแถมมอนเนี่ยมันเป็นมอนประเภทอีกประเภทที่ไม่ใช่มอน orc นะครับ จุดเนี้ย มอนจะเกิดไวมากบวกกับ ตรงเนี้ยนะครับ monster จะ drop เป็นใบดัน 130 หูมังกรนะครับ เหตุผลที่ได้ที่ผมได้ใบ option ขั้นขาวมาเยอะนะครับ แล้วก็ ย่อยของขั้นขาวได้บวกกับที่มีหินขาวกับหินแดงไหมคนดูดูเนี่ยก็คือผม bot จุดเนี้ยนะครับ ผมจะได้ใบดันหูมังกรอยู่วันละประมาณ 10 ใบ 10 ใบ 11 ใบ 12 ใบ วันไหนด้วยหน่อยก็ได้เยอะนะครับ ผมก็ได้ประมาณนี้ แล้วผมก็เลยได้มาเป็นหินนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ หินขาวหินแดง หินฟอสคอไฮฟอสคอไฮเอ็ดแล้วก็ rune นะครับ นี่คือจุดที่ผมได้มานะครับ ประมาณนี้สำหรับจุด bot นะครับ แล้วก็อีกจุดก็คือจุดนี้นะครับ ที่ผมแนะนำตรงนี้ monster จะเยอะมาก แล้วมอนก็ปิดไวด้วยนะครับทำให้เรามีโอกาสได้ขยะ map เยอะ แล้วก็มีโอกาสได้ใบดันเยอะนะครับ นี่ก็คือสาเหตุที่ทำไมถึงฟาร์มได้นะครับ ต่อไปจะเป็นการสรุปของที่ได้จากการ bot map บวกกับลงดัน 130 ที่เรา drop จาก map มานะครับ ก็คือได้ใบ option มาประมาณนี้เลยเป็นขั้น high นะครับ ใบขั้น high เนี่ยผมก็คงไม่ได้ขายนะครับ คงจะเป็นยัดการยัดสมุดไป ส่วนขั้นขาวก็อย่างคลิปที่แล้วผมตั้งให้คนดูดูแล้วว่ามันขายออกนะครับ แต่ว่าคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะไม่ได้ขายนะครับ จะเอาไว้ยัดสมุดนะครับ แล้วก็จะเป็นหูมังกร 3 อันก็จะยัดสมุดเหมือนกันนะครับ ส่วนเงิน M นะครับ เงิน M เนี่ยปกติผม bot map เนี่ยมันจะได้อยู่ประมาณ 4M นะครับ แต่ว่าเนี่ยที่มันเพิ่มมา 6M เนี่ยก็เป็นเพราะว่าผมไปลงดัน 130 มาจาก stream ที่ผมเพิ่งลงมาเองนะครับ ที่มันได้ไปดันมาจากการ bot map นี่แหละนะครับ มันก็เลยได้มานะครับ ส่วนเงิน M ที่เราได้นะครับ ก็ประมาณนี้เลย ขาย rune ขายเศษครับต่างๆนะครับ เพราะว่า map เนี้ยจะ drop เป็นเสื้อผ้าออสเมียม แล้วมันย่อยได้แร่สีแดงนะครับ ส่วนสี mithril เนี่ยผมได้จากการลงใบดัน R 130หูมังกรนะครับ นี่ ก็จะเป็นเงินเท่านี้เลยนี่ ก็จะเป็นเงิน 14M กับอีก 490,000นะครับ เพราะว่าผมได้ทำคลิปเนี้ยผมก็เก็บเงินไว้แล้วนะครับทำให้มันจะเห็นเงินชัดเจนเลยว่าผมได้ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าใครงงหรือว่าสงสัยตรงไหนนะ ก็มาถามส่วนตัวได้ เพราะว่าผมทิ้งลิงก์เฟซบุ๊กติดต่อส่วนตัวไว้เยอะอยู่แล้วนะครับ ก็จะมี 2 จุดนะที่ผมแนะนำคือจุดนี้ Lakeside นะครับ ตรงนี้เลย แล้วก็จุดนี้นะครับ นี่เลยนะครับ1วันของผมก็ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าผมรับ frost gem เนาะตอนนี้อยู่ที่ตีซะว่า 22,000 gem ใช่ไหมถ้าผมได้ 42,000 gem ก็แปลว่าผมได้วันละ 20,000 ตามที่ผมพูดนะครับ ขออนุญาตรับเลยละกันนะ โอเค รับก่อนรับก่อน ถ้าถึง 42,000 gem ก็คือวันละ 20,000 ตามที่ผมพูดเลยนะครับ นี่เลยเห็นไหมอันนี้คือรับสดให้คนดูดูเลยว่าถึงจริงๆตามที่พูดนะครับ จุดพวกนี้ก็ตัวบอทหรือว่าตัวเด็กตัวหลักก็สามารถมาทำได้นะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่อยากจะให้ผมแนะนำหาเงินหาอะไรเงี้ยก็ทักเพจหรือว่าทัก Facebook ส่วนตัวมาได้นะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ใครเข้ามาดูถึงตรงนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วย วันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ บุย